สวัสดีค่ะ พบกับ Wacoal Motion Wear นะคะ by แพรวาค่ะ วันนี้นะคะแพรวาจะพาทุกท่านนะคะ มาปั้นก้น คลิปนี้เหมาะกับสำหรับสาวๆ โดยเฉพาะที่อยากมีก้นมีสะโพกเลยนะคะท่านี้จะช่วยกระชับต้นขา กระชับก้นด้วย จะมีท่าอะไรบ้างนั้น เดี๋ยววันนี้ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวแพรวาจะอธิบายท่าให้ทุกท่านกันก่อนนะคะ วันนี้นะคะจะมีทั้งหมด 5 ท่าค่ะ เราจะ work out ท่าละ 20 วิพัก 20 วิเท่านั้น อันนี้เราจะเล่นกันต่อเนื่องจนครบ 5 ท่าเลยนะคะ ท่าแรกนะคะจะเป็น squat to side leg raise ค่ะ จะให้ squat ลงปึ๊บ ขึ้น แบบนี้ ลง แล้วขึ้น แบบนี้นะคะ ทำทีละข้างก่อนทำเริ่มจากข้างขวาก่อน 20 วิแล้วเราก็จะกลับไปข้างซ้าย 20 วิ พอครบ 1 เซตแล้วเราก็จะกลับมาทำเซตที่ 2 ก็คือเราจะเล่นทีละข้างจนจบไปถึง 3 เซตเลยนะคะ ท่าที่ 2 นะคะจะเป็น static lunge ค่ะ เริ่มจากก้าวขาขวามาทางด้านหน้านะคะ ถอยขาซ้ายไปทางด้านหลัง แล้วงอเข่าซ้ายลงแบบนี้ ตอนที่เราลงนะคะ ให้พับลำตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย แต่ว่าไม่โค้งหลังนะ ยืดอกขึ้นเน้นพับสะโพก ท่านี้นะคะจะโดนก้นมากขึ้น แล้วก็เท้าที่อยู่ด้านหลังนะคะ ให้ตั้งส้นเท้าไว้เหมือนตั้งฉากไว้กับพื้นเลยค่ะ ลง static lunge แค่นี้เน้นโฟกัสกล้ามเนื้อไว้ทำช้าๆ ไม่เร่งจังหวะ นี้พอเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปทำที่ข้างซ้ายนะคะ ปึ๊บ ลงพับลำตัว โอเคค่ะ ท่าที่ 3 นะคะ set up ท่านี้ท่า all four donkey kick ค่ะ ขาข้างขวาแทงเข่าขึ้นมา เกร็งหน้าท้อง อึ๊บ เกร็งก้นยกก้นขึ้นไปด้านบนงอเข่าไว้ เฟกหัวเข่าไว้ เตะขึ้นไป ขาเราจะตั้งฉาก ท่าที่ 4 นะคะ set up ท่าเหมือนเดิมเลยทีนี้เราจะออกด้านข้าง เปิดเข่าออกด้านข้าง ได้ก้นทางด้านนอก พอเสร็จแล้วมาข้างซ้ายอย่างนี้ ออกด้านข้างแบบนี้นะคะ ล็อกลำตัวนิ่งๆไว้ ท่าที่ 5 นะคะ Single Leg Bridge ค่ะ ให้นอนหงายไปเลย อึ๊บ ยกขาซ้ายขึ้นมานะคะ ให้ตั้งฉากเป็นมุมแบบนี้ เดินขาขวาไปด้านหน้า เล็กน้อย หายใจเข้าหายใจออกจะยกก้นขึ้น หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก แบบนี้นะคะ แล้วพอครบแล้ว 20 วินาทีเราก็จะสลับข้าง เราจะยกขาขวาขึ้นมา หายใจเข้าหายใจออกยก เข้า ออกยก เข้า ออกยก โอเค แบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมา warm up กันก่อนเลยค่ะ อบอุ่นร่างกาย มาท่าแรกนะคะจะเป็น high knee เป็นการยกเข่านะคะ สลับซ้ายขวา ไปเริ่มเลยค่ะ ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ไปเรื่อยๆแบบนี้ เกร็งหน้าท้องไว้ โอเคค่ะ ทีนี้ออกด้านข้าง แบบนี้ เปิดเข่าออกด้านข้าง โอเคค่ะ มาท่าสุดท้ายนะคะ เตะขาไปด้านหลัง ขาเหยียดให้ตรงเลยนะคะ ขาตรงเลย เกร็งก้นไว้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลย ค่ะ เริ่มจากท่าแรกนะคะ Squat to side leg raise ค่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นกันทีละข้างสลับซ้ายขวาก่อนนะคะ มาเริ่มจากข้างขวาก่อนนะ 5 4 3 2 1 ไปลง squat ขาขวาเตะขึ้น squat ขวา เล่นทีละข้างก่อนนะคะ เริ่มจากข้างขวาก่อน ขึ้น หายใจเข้า หายใจออกแล้วเตะขาขึ้นแบบนี้ 3 2 1 โอเคค่ะ ต่อไปข้างซ้ายนะคะ ตอนที่เตะปลายเท้าพยายามกดปลายเท้าลง เฟกปลายเท้าไม่งัดขึ้นแบบนี้นะ อีก 10 วิค่ะ set up ท่ารอเลย 5 4 3 2 1 ไปฮึบลง ขึ้น หายใจเข้า หายใจออกขึ้น หายใจเข้า หายใจออก เกร็งก้น เกร็งต้นขาไว้ อีกนิดเดียวค่ะ มา 4 3 2 1 โอเค ต่อไปจะกลับมาที่ข้างขวานะคะ เซตที่ 2 พักก่อน พร้อมค่ะ 5 4 3 2 1 ไปลง ขึ้น ลง ขึ้น เตะออกด้านข้าง ถ้าได้ไม่สูงไม่เป็นไร ให้ขาเหยียดตึงไว้ค่ะ ไม่งอ อย่าลืมกระดกปลายเท้าไว้นะคะ 4 3 2 1 โอเค ต่อไปกลับมาที่ข้างซ้าย เซตที่ 2 อีก 10 วิค่ะ เราจะเล่นกันยาวๆไปเลย คลิปนี้ 5 4 3 2 1 ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น หายใจตามจังหวะไปเลยนะคะ ขึ้น หายใจเข้า หายใจออก 3 2 1 โอเคอ่ะแถมปึ๊บ ต่อไปเซตที่ 3 เซตสุดท้ายเราจะกลับมาที่ข้างขวา ดังนั้นทุกรอบแล้วก็ทุกท่าเนี่ยเราพยายามทำให้เต็มที่ไปเลยนะคะ คลิปนี้จะไม่เหนื่อยมาก จะเน้นที่โฟกัสกล้ามเนื้อดังนั้นไม่ต้องรีบ 3 2 1 ไป ลง ขึ้น ลง ขึ้น หายใจเข้า หายใจออก ตอนขึ้นยืดตัวขึ้นแล้วเตะขึ้นด้านบน นิดเดียว 3 2 1 โอเค ข้างซ้ายค่ะ สุดท้ายแล้วสำหรับท่า squat to side leg raise ของเรา ไม่ค่อยเหนื่อยกันใช่ไหมคะ 5 4 3 2 1 ไป ลง ขึ้นไป ลง ขึ้น ลง ขึ้น ตอนเตะขาเกร็งก้นเกร็งสะโพกเยอะๆ ให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้ทำงานได้เต็มที่มากขึ้น 3 2 1 โอเคค่ะ พักแค่ 20 วิ ดังนั้นเราจะไปต่อที่ท่าที่ 2 นะคะ Static lunge ค่ะ เริ่มจากข้างขวาขึ้นมาด้านหน้าก่อน ตอนลงอย่าลืมพับลำตัวกันด้วยนะ 3 2 1 ฮึบ ขึ้น ลง ขึ้น หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก เน้นย่อขาหลังไว้ พับลำตัวมา เกร็งก้นทางด้านขวา 4 3 2 1 โอเคค่ะ ข้างซ้าย มาเลย เตรียมท่ารอเลยค่ะ ข้างซ้ายอยู่ด้านหน้าขาขวาอยู่ด้านหลัง ตั้งส้นเท้าขวาไว้นะคะ สะโพกพยายามไม่บิดซ้ายบิดขวา ล็อกสะโพกให้ตรงๆ หัวเข่าไม่ทิ่มไปด้านหน้านะ 3 2 1 ไปลง หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออก เกร็งก้นเยอะๆ พับลำตัวมาทางด้านหน้า ขึ้น เข่านะคะ แตะพื้นเบาๆก็ได้ หรือว่าไม่ต้องแตะก็ได้นะ แต่ให้เกือบถึงพื้นเลย โอเคค่ะ กลับมาที่ข้างขวากันในเซตที่2 ไป set up ท่ารอ แอบมีเหงื่อซึมนิดๆ พร้อมนะคะ 5 4 3 2 1 ลง หายใจเข้าหายใจออกขึ้น เข้าออกขึ้น ส้นเท้าซ้ายนะคะ ตั้งไว้นะ ไม่พับ เหมือนใส่ส้นสูงสักแบบ ตั้งฉากกับพื้นไปเลย โอเค สลับข้างซ้ายค่ะ มา set up ท่ารอ อีก 10 วิ อย่าลืมโฟกัสที่ ต้นขาที่อยู่ด้านหน้า โฟกัสก้น ไป 2 1 ฮึบ ลง ขึ้น ลง ขึ้น หายใจเข้า หายใจออกขึ้น มา ตามจังหวะมาเลยค่ะ 2 1 โอเคค่ะ static lunge เซตสุดท้าย มาข้างขวา เซตสุดท้ายเราจะไปต่อกันที่ท่าที่ 3 กันนะคะ มา 5 4 3 2 1 ลงค่ะ ขึ้น ลง อย่าลืมพับลำตัวมาด้านหน้าด้วยนะ ขึ้น หายใจเข้า ออก เข้า ออก อีก 10 วิค่ะ 5 4 3 2 1 โอเค ข้างซ้าย สลับท่า set up ท่ารอเลย มา อีก10วิ พร้อม 5 4 3 2 1 ไปลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น โฟกัสกล้ามเนื้อตลอดนะคะ เกร็งก้นไว้ตลอดเลย ข้างซ้าย 5 4 3 2 1 โอเคค่ะ ท่าที่3นะคะ set up ท่ารอ donkey kick ค่ะ มา เริ่มจากขาขวาก่อนนะคะ เกร็งหน้าท้องล็อกลำตัวผ่อนศอกนิดนึง เทน้ำหนักที่ปลายนิ้วมือด้วยจะได้ไม่เจ็บสันมือเนาะ 3 2 1 ไปเริ่ม ขึ้น ขึ้น หายใจเข้า ออก เข้า ออก มา เกร็งก้นไว้ 3 2 1 โอเคค่ะ ข้างซ้าย กระจายนิ้วมือไว้ หายใจตามจังหวะที่เราเล่นนะคะ ไม่กลั้นหายใจนะ อีกนิดเดียวมา 5 4 3 2 1 ไปขาซ้าย ล็อกหน้าท้องไว้ด้วย หายใจเข้า ออก เข้า ออก โอเค กลับมาข้างขวาค่ะ ในเซตที่2ไม่เหนื่อย โปรแกรมนี้เราไม่เหนื่อย เรามาปั้นก้นกันอย่างเดียว 5 4 3 2 1 ไป ขึ้น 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 ฮู้ เก่งก้นเยอะๆนะคะ โอเค ข้างซ้าย อย่าลืมผ่อนศอกนะ ไม่ hyper แบบนี้นะคะ น้ำหนักจะได้ไม่ลงที่ข้อศอกเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเจ็บได้ พยายามให้น้ำหนักลงที่ปลายนิ้วมือไว้ มา 5 4 3 2 1 ไป ขึ้นสูงสูง เก่งก้นขึ้น 4 3 2 1 โอเค เซตที่3แล้ว เหงื่อเริ่มมาซึมๆ อีก10วิค่ะ นิดเดียวเท่านั้น 4 3 2 1 ไป หายใจเข้า ออก เข้า ออก มาค่ะ ทำไปพร้อมๆกัน ไปด้วยกัน ไปได้ไกล โอเค สลับข้างค่ะ ข้างซ้าย เซตสุดท้าย อีก10วิ พร้อม 5 4 3 2 1 ไปค่ะ หายใจเข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก 3 2 1 โอเค ท่าต่อไปนะคะ ท่าที่4 Donkey High Dance นะคะ เปิดเข่า เปิดสะโพกออกด้านข้างนะคะ พยายามล็อกลำตัวเกร็งหน้าท้องไว้ให้นิ่งๆ มา ข้างขวาก่อนนะคะ 3 2 1 ไป เปิดออก หัวเข่ากับข้อเท้าตรงกันไว้ เราจะล็อกไว้ เราจะ เปิดแค่สะโพก ส่วนอื่นเราจะล็อกไว้นิ่งๆเลย เราจะโดนก้นด้านนอก หรือว่าด้านข้างมากขึ้น โอเคค่ะ สลับข้าง ข้างซ้าย เตรียมพร้อมถ้าสมมติว่าเมื่อย ดันก้นไปด้านหลังแบบนี้ได้นะคะ บิดซ้าย บิดขวา ระหว่างพัก กล้ามเนื้อจะได้ไม่เกร็งจนเกินไป 3 2 1 ไปค่ะ ข้างซ้ายขึ้น ขึ้น ขึ้น ตอนยกหายใจออก เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก มา โอเค ต่อไปค่ะ เซตที่2บิดสะโพกซ้ายขวา ซ้ายขวานิดนึง บิดแล้วก็ดันไปด้านหลัง ได้ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเมื่อย ปวดข้อมือก็หักแบบนี้ เนาะ ไปฮึบขึ้น ขึ้น ขึ้น เปิดออกให้กว้างๆเลย 4 3 2 1 โอเค เราจะกลับมาที่ข้างซ้ายกันนะคะ นิดเดียว เราก็จะใกล้เสร็จแล้ว ฝืนทำให้เต็มที่ทุกครั้ง มา 3 2 1 ไปโฟกัสอยู่กับท่านะคะ แล้วก็ลมหายใจไว้ 5 4 3 2 1 โอเคค่ะ เซตสุดท้าย เซตที่ 3 ของเรา ในท่านี้กำลังดี มาพร้อม 3 2 1 ไปเปิดเข่าออกกว้างๆ ล็อกลำตัวเกร็งหน้าท้องนิ่งๆ 5 4 3 2 1 โอเค สุดท้ายนะคะ สุดท้าย ข้างซ้าย อีก 10 วิ ไปค่ะ 5 4 3 2 1 ขึ้น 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 ขึ้นมา 10 วิสุดท้าย ไปค่ะ เต็มที่เลย โอเค แล้วเราก็มาถึงท่าสุดท้ายแล้วนะคะ นอนรอเลยค่ะ มา เราจะเริ่มที่ขาข้างขวาก่อนนะคะ ยกขาซ้ายรอเลยอีก 10 วิค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้เหมือนเดิม 5 4 3 2 1 ไปยกก้นขึ้น หายใจเข้าหายใจออกแล้วขึ้น ตอนขึ้นค้างไว้สักนิดนึง ขึ้น ขึ้นอีก 10 วิ หายใจเข้า ออก เข้า ออกไป 2 1 โอเค มาค่ะ ข้างซ้าย ยกขาข้างขวารอเตรียมไว้เลย อีก10วิ ตอนที่ขึ้นเนี่ย เกร็งก้นไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ 3 2 1 ไปขึ้น ขึ้น ขึ้น หายใจเข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก มาค่ะนิดเดียว 3 2 1 โอเค เซตที่2แล้วนะคะ เห็นไหมเราเล่นกันแค่แป๊บเดียวเอง ใช้เวลาไม่นานเลย ทำตามที่บ้านได้ วันนี้ท่าไม่ยาก ไปค่ะ พร้อม 3 2 1 ขึ้น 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 ฮึบ 10 วิ 3 2 1 โอเค ข้างซ้ายค่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้น ยกขาขวาเตรียมรอไว้เลย 3 2 1 ไปขึ้น ขึ้น ขึ้น 10 วิค่ะ มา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  3 2 1 โอเค เซตสุดท้ายแล้วนะคะ สู้ๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมายืดกัน ไปอีก10 วิ set up ท่าค่ะมา 5 4 3 2 1 ไป ไป หายใจเข้า แล้วออกยาว เข้า ออกยาว นิดเดียว นิดเดียว 5 4 3 2 1 โอเค สุดท้ายค่ะ ข้างซ้าย สุดท้ายแล้ว แต่ยังไม่ท้ายสุดเพราะเดี๋ยวเราจะมายืดกัน นี่เราจะยืดขายืดก้นกันเยอะๆเลย พร้อมค่ะ 3 2 1 ไป ขึ้น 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 อีก10 วิ 4 3 2 1 โอเค กอดเข่ารีแลกซ์นิดนึง โยกซ้ายโยกขวา มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมายืดกัน โอเค เดี๋ยวแพรวาพายืดข้อมือกันก่อนละกันเนาะ เพราะว่าวันนี้เราก็ใช้ข้อมือกันเยอะนะคะ โอเค เหยียดมือข้างขวามาค่ะ หักข้อมือขวามือซ้ายนะคะ จับที่ หลังมือเลย แล้วก็ดันเข้ามา แบบนี้ ค้างไว้ให้รู้สึกว่าตึงนะคะ แล้วก็ค้างไว้ เอาไม่ให้เจ็บมากนะ แต่ก็ให้รู้สึกสักนิดนึง โอเคค่ะ ค่อยๆคลาย ทีนี้หงายมือค่ะ ข้างขวาเหมือนเดิม เหยียดแขนให้ตึงนะคะ แล้วก็ดึงมือเข้ามาแบบนี้ ยืดทั้งสองด้านเลย โอเคค่ะ ค่อยๆคลาย สลับข้างค่ะ ข้างซ้าย มือขวาจับที่หลังมือซ้าย แล้วก็กดเข้ามา สลับข้าง หงายฝ่ามือซ้าย ดึงมือเข้ามา โอเคค่ะ ค่อยๆ หมุนสบายๆ ทีนี้นะคะ นั่งนะคะ ให้ขาข้างซ้ายเนี่ยอยู่ด้านล่าง ขาขวานะคะ ขึ้นมาไว้ด้านบน แล้วก็ ให้ขาเนี่ยเท่ากันเลยนะคะ ข้างในเนี่ยจะมีช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอยู่นี้เราจะมายืดก้นกัน ยืดด้านข้างเนาะ วางมือไว้ทางด้านหน้าค่ะ ปึ๊บ หายใจเข้านะคะ หายใจออกค่อยๆเดินมือไปทางด้านหน้า พับลำตัวลง ไม่ยกสะโพกทางด้านซ้ายขึ้นนะคะ ท่านี้เราจะตึงขาที่อยู่ด้านบนเนาะ ตึงก้น ขึ้นมาค่ะ สลับข้าง เอาขาขวานะคะ อยู่ด้านล่าง ขาซ้ายอยู่ด้านบน วางมือไว้ทางด้านหน้า อย่าลืมให้ขานะคะ ขนานกันเลย เท่ากันเลยนะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆเดินมือไต่ไปพับลำตัวลง ค้างไว้ โอเคค่ะ ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาทีนี้เหยียดขานะคะ ไปทางด้านหน้า อึ๊บ ขาซ้ายพับ ขาขวาไว้ ขึ้นมาเหนือหัวเข่านะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกพับลำตัวลงมา เฟกปลายเท้าขวา ยืดอกขึ้นนะ โอเค สลับข้าง ฮึบ หายใจเข้า หายใจออก พับลำตัวช้าๆ โอเคค่ะทีนี้กอดขาข้างขวา กอดขึ้นมาเลย ทีนี้วางเท้าขวาลงนะคะ มือขวาวางไว้ทางด้านหลัง เอาข้อศอกซ้ายเนี่ยบิด ขัดกับเข่าขวา ยืดออกขึ้นแล้วก็ค่อยๆบิดลำตัว โอเค สลับข้างค่ะเอาขาซ้ายเข้ามากอดไว้ก่อน เอาให้เท้าซ้ายเนี่ยลอยจากพื้นเลย โอเค วางลงค่ะ สลับข้าง ปึ๊บ เอาข้อศอกขวาขัดที่หัวเข่าทางด้านซ้าย ถ้าสมมุติว่าใครตึงมาก ศอกเนี่ยขัดไม่ถึงเอามือจับที่เข่าแล้วบิดได้ โอเคค่ะ ท่าต่อไปทีนี้นะคะ พับขาขวานะ ออกไปทางด้านหลัง หัวเข่าชี้ไปทางด้านหน้านะคะ ปึ๊บ ค่อยๆ นอนลง วางศอกก่อน สเต็ปแรก ถ้าใครยังไปได้อีก ค่อยๆ นอนลงไปเลย โอเคค่ะ ขึ้นมา สลับข้าง พับข้างซ้าย วางศอก ถ้าสมมติว่าแค่นี้ตึง ค้างไว้แค่นี้ ถ้าใครนอนไปได้ นอนเลยค่ะ โอเค ขึ้นมา หลังจากนั้นนะคะ อึ๊บ all four ตั้งท่า all four ก่อน แล้วก็ดันสะโพกไปทางด้านหลังชายพุทธ ขึ้นมาเลยค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ค่ะ แล้วก็จบกันแล้วนะคะ สำหรับคลิปปั้นก้นสำหรับสาวๆ โดยเฉพาะกันในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมคะ คลิปหน้านะคะ แพรวาจะพาทุกท่านไปเล่นอะไร อย่าลืมติดตามชมกับแพรวาได้ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ